กูไม่มีอะไรจะสอนพวกมึงหรอก กูมีแต่ว่าให้ละชั่ว ทำดีกันเท่านั้นแหละ บุญบาปมีจริงลูกหลานเอ้ย ให้เชื่อว่าบุญมีจริง บาปมีจริง ให้ละชั่ว ทำดี มีศีลธรรมประจำใจ บุญเห็นกับตา บาปเห็นกับตา รักตัวกลัวภัยอย่าทำชั่ว ให้ตั้งอยู่ในเมตตา คนนับถือศาสนาพุทธ ไม่ต้องเชื่ออะไร เชื่อบุญมีจริง บาปมีจริงก็ใช้ได้ เท่านั้นพอ ไม่ต้องทำอะไร พ่อแม่อยู่บนบ้าน มึงไม่ทำบุญเลย มึงควรทำบุญทุกวันก็จะได้มาก มึงอย่ามัวรอทำบุญหนึ่งร้อยวัน มึงจะได้สักเท่าไหร่ ขึ้นชื่อว่าบุญ มีอะไรก็ทำไป อย่าไปเลือกว่าบุญมากบุญน้อย ทำไปก็มากเอง อยากให้บ้านเราเจริญน่ะไม่ยากหรอก ตั้งอยู่ในองค์ปัญจะทั้งห้า คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่ให้ขาด อย่าให้ด่างพร้อย เป็นมนุษย์สุดประเสริฐ